กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอมมานโดกองบังคับการปราบปรามนำกำลังตำรวจกว่า ห้าสิบ นาย บุกเข้าตรวจค้นบ่อนแม่โห้ภายในซอยปรีดีพนมยงค์ สิบ ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งสามารถจับกุมนักพนันทั้งชายและหญิงทั้งหมดกว่า สองร้อยห้าสิบแปด คน พร้อมของกลางไพ่ชิปแลกเงินและเงินสดอีกราว สอง ล้านบาทนั้น ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพที่ตั้งของบ่อนแห่งนี้ พบว่าตั้งอยู่ภายในซอยตันโดยอยู่ในตำแหน่งห่างจากบริเวณปากซอยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และนอกจากบ่อนแห่งนี้จะมีตู้แดงสายตรวจของสน.คลองตันแล้ว ที่ตั้งวินมอเตอร์ไซค์ที่ห่างจากปากซอยเพียง สามสิบ เมตร ยังมีป้ายจุดตรวจของตำรวจสน.คลองตันตั้งไว้อีกด้วย บ้านที่อยู่ข้างหลังผมนี้ทั้งสองหลังครับ คือบ่อนแม่โห้ฮะ ซึ่งอยู่ภายในซอยปรีดีพนมยงค์ สิบ ซึ่งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองปราบปรามได้มีการบุกจับกุมนักพนันกว่า สองร้อย ชีวิตนะครับจากการดูในพื้นที่ตรงนี้ฮะ มีการตั้งอยู่ห่างจากจุดบริเวณปากซอยเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น ซึ่งเราจะไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ดูครับว่าที่ผ่านมามีความผิดปกติภายในซอยนี้เกิดขึ้นหรือไม่ครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าตรงนี้มีบ่อนอยู่หรือเปล่าครับ รู้ไหม
มันก็เคยรู้มันก็รู้อ่ะเออแต่ไม่เคยเข้าไป
อืม
ก็รู้ค่ะ
ครับ รู้ไหมครับว่าเขาตั้งมานานขนาดไหนแล้วครับ
อ๋อ ไม่ ไม่รู้ค่ะว่านานหรือเปล่า
อืม แต่ว่าที่ผ่านมานี่คือรู้ รู้ได้ยังไงครับว่าเขาเป็นบ่อน
ก็อย่างเวลานั่งแท็กซี่เข้ามาอะค่ะ คนขับเขาก็บอก เออ ในนี้มีบ่อนนี่ แค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วเห็นเรื่องผิดปกติภายในซอยตรงนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะคะ
คนที่เข้ามาแบบนี้ฮะ มีแบบจำนวนเยอะผิดปกติอะไรพวกนี้มีไหมฮะ
ก็รู้สึก ก็เหมือนกับคนเดินผ่านไปผ่านมา เหมือนกับคนที่อาศัยอยู่เข้าบ้าน เข้าออกบ้านตามปกติอะ
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าลักษณะของผู้ที่มาเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้จะเป็นผู้มีอายุ โดยมักจะใช้บริการรถแท็กซี่ หรือหากนำรถส่วนตัวมาก็จะจอดไว้บริเวณปากซอย และใช้การเดินเท้าเข้าไปยังบ่อน ซึ่งจะมีคนเดินเข้าออกอยู่ตลอดแม้จะเป็นช่วงเวลากลางคืน ผมถามหน่อยว่าปกติแล้วเนี่ยคือเขามาจอดรถมาอะไรแถวนี้เยอะไหมฮะ
ไม่ไม่เยอะครับ
อ๋อไม่ไม่เยอะไม่ได้มาจอดรถเลย
ไม่ มันก็มีแต่มีแต่มีแต่แท็กซี่วนเข้าออกเท่านั้นเอง
อ๋อ แล้วเห็นคนแบบเข้ามานี่คือเข้ามายังไงครับ เดินเข้ามา
ก็เดินเข้า
ก็
แท็กซี่
มา
เขาเดินเขาเดินเขาเวลาที่เรา
เข้ามา
เดินมั่ง
จะรู้ก็คือหมาเราเห่าหรือว่าเขาเดินคุยกันเสียงดังเท่านั้นเอง
ปกติเห็นตำรวจเข้ามาบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ไม่มีนะเราไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่มี ไม่เคยเห็น
ปกติมีคนเข้ามาเยอะไหมครับ
ไม่เขาจะก็ทยอยกันเข้ามาเขาจะจอดรถอยู่ที่จัสโก้แล้วก็เดินเข้ามาค่ะ
อ๋อ เอ๊ะ แล้วปกติเราเห็นตำรวจอะไรเข้ามาตรงนี้บ้างไหม
ตำรวจไม่ไม่เข้าตั้งด่านเฉยๆอะ
อ๋อ
ตำรวจสนคลองตันนะจะไม่เข้ามา
นอกจากนี้ในคืนเดียวกันตำรวจคอมมานโดอีกชุดได้บุกเข้าจับกุมบ่อนการพนันภายในซอยอุดมสุข ยี่สิบห้า แขวงและเขตบางนา ซึ่งรู้จักกันในนามบ่อนอ้วนอุดมสุข สามารถจับกุมนักพนันทั้งหญิงและชายได้ทั้งหมดราว เก้าสิบสอง ราย และจับกุมบ่อนภายในพื้นที่สภ.โพแก้วจังหวัดนครปฐมอีกนับ สิบ ราย ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาลงโทษผู้รับผิดชอบตามลำดับชั้น โดยเบื้องต้นผู้ที่ต้องรับผิดชอบ คือตำแหน่งผู้กำกับ รองผู้กำกับ และสารวัตรทั้งฝ่ายสืบสวนและปราบปรามของทั้งสามสถานี คือสน.คลองตัน สน.บางนา และสภ.โพแก้วให้รับผิดชอบต่อไปครับ ชาคริตสิทธิ์น้อยถ่ายภาพ อังกุลตะวันวงศ์รายงาน